สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟันทอล์คค่ะรายการสาระดีๆจากโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะวันนี้ช่องทางใหม่นะคะสำหรับผู้ชมทุกท่านรายการฟันทอล์คออนไลน์ค่ะผ่านทาง Facebook นะคะของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ รับชมติดตามกันได้ตลอดทั้งปีนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.จุฑารัตน์ ฉิมเรืองค่ะขอพาทุกท่านนะคะได้มารู้จักโรงพยาบาลทันตกรรม ในหลังจากสถานการณ์โควิด เรียกว่าอยากจะขอให้เป็น หยุดการระบาดนะคะแต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นมาตรการการควบคุมอยู่ค่ะ New Normal นะคะทางทันตกรรมหลายๆท่านคงสงสัยค่ะมาทำฟันทั้งทีจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะเพราะว่าในช่วงก่อนค่ะตั้งแต่ที่ทางศูนย์รักษาการนะคะได้ประกาศให้ทางโรงพยาบาลทันตกรรมแล้วก็สถานพยาบาลทุกแห่งค่ะเกี่ยวกับทันตกรรมเนี่ยได้งดการให้บริการนะคะเนื่องจากว่าการฟุ้งกระจายในทางทันตกรรมเนี่ยค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงมากค่ะเรามีการฟุ้งกระจายทั้งทางอากาศแล้วก็ทางการสัมผัสที่อาจจะ เป็น ช่องทางหนึ่งในการแพร่กระจายจากคนไข้หรือว่าจากบุคลากรทางการแพทย์ได้นะคะดังนั้นในเมื่อโรงพยาบาลทันตกรรมเปิดให้บริการอีกครั้งสำหรับประชาชนนะคะ เราเปิดบริการตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมสำหรับคนไข้ในค่ะที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรหรือว่าส่งต่อมาจากสถานพยาบาลใกล้เคียงนะคะโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือตอนล่างค่ะทำให้ในช่วง2เดือนที่ผ่านมานั้นนะคะเรามียอดคนไข้ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะเป็นคนไข้ใหม่แล้วก็คนไข้ที่จะต้องมาทำ state หรือ local quarantine ในเขตพิษณุโลกค่ะเป็นจำนวนมากถึงประมาณ 2,000 กว่าคนต่อเดือนนะคะและพอในเดือนกรกฎาคมค่ะเราก็เปิดให้บริการที่เต็มระบบค่ะสำหรับ ประชาชนทั่วไปนะคะดังนั้นตอนนี้ในสถานพยาบาลทันตกรรมค่ะ ทางโรงพยาบาลทันตกรรมได้มีมาตรการในการคัดกรองตามมาตรฐานนะคะของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โดยการคัดกรองนั้นเราจะแบ่งคนไข้เป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกจะเป็นกรณีที่เป็นคนไข้ฉุกเฉินค่ะอย่างกรณีที่มีการอุบัติเหตุมีลักษณะของ การอักเสบเฉียบพลันนะคะหรือว่ารุนแรงหรือว่าเป็นเคสที่ต้องมีการส่งต่อเพื่อเตรียมทำการหัตถการใหญ่นะคะสำหรับการผ่าตัดนะคะ ในกรณีที่2จะเป็นเคสที่มีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะหรือว่าเป็น urgency นะคะ กรณีแบบนี้เนี่ยจะเป็นการพิจารณาที่ ทางบุคลากรทางการทันตแพทย์นะคะจะเป็นคนดูว่ามีอย่างเช่นลักษณะอาการปวดนะคะอาการบวมนะคะที่จำเป็นต้องมีการรักษาเร่งด่วน 2 กรณีแบบแรกเนี่ยเราให้การรักษามาตั้งแต่ช่วงที่มีการปิดสถานพยาบาลทั้งหมดค่ะนะคะแล้วกรณีที่3เนี่ยเราเพิ่งเปิดในกรกฎาคมก็คือเป็นกรณีที่เป็นการรักษาทั่วไปนะคะอย่างเช่นถ้าคนไข้ต้องการมาตรวจสุขภาพประจำปีค่ะทางทันตกรรมต้องการจะมาอุดฟันที่มีวัสดุอุดหลุดค่ะก็จะเป็นกรณีที่3นะคะซึ่งตั้งแต่มีการเปิดเรียกว่าเปิดให้บริการนะคะในช่วงหลังเนี่ยต้องขอขอบพระคุณคนไข้ทุกท่านนะคะผู้ป่วยทุกท่านที่มารับบริการของเราเพราะว่าปฏิบัติตามมาตรการของโรงพยาบาลทันตกรรมอย่างดีค่ะ มาตรการทันตกรรมนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะสำหรับในยุควิถีชีวิตใหม่อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ พอเข้ามาเสร็จจะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะขอให้ท่านทำความสะอาดล้างมือก่อนนะคะเมื่อเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะ 37.5 จะมีเสียงดัง ของระบบเตือนนะคะว่ามีอุณหภูมิสูงเกินกว่าที่กำหนดหรืออาจจะมีภาวะเสี่ยงของอาการเบื้องต้นนะคะของการติดเชื้อเจ้าหน้าที่จะขอทำการอนุญาตวัด อุณหภูมิท่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะและถ้าพบว่ามีระดับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะกว่า 37.5 ใน 2 ครั้งก็จะต้องขออนุญาตที่จะส่งตัวท่านนะคะเพื่อให้คลินิกโรคหัวใจคลินิกระบบทางเดินหายใจนะคะซึ่งเป็นระบบการคัดกรองของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะทำการประเมินท่านซ้ำนะคะก็สำหรับการรักษาทันตกรรมในวันนั้นก็ขอเป็น ชะลอหรือว่ายกเลิกไปก่อนนะคะ ส่วนการรักษานะคะถ้าท่านผ่านระบบการคัดกรองเข้ามาถึงด้านในเนี่ยก็จะพบกับเคาน์เตอร์เวชระเบียนนะคะท่านสามารถแจ้งได้เลยค่ะว่าท่านเป็นคนไข้ที่นัดไว้ทางโทรศัพท์แล้วหรือเปล่านะคะก็จะมีระบบการรักษานะคะที่มีทันตแพทย์ เวรนะคะเป็น OPD เวรนะคะที่จะเป็นคนตรวจคัดกรองให้กับท่านนะคะท่านสามารถแจ้งสิทธิ์การรักษาได้เลยนะคะว่าเป็นสิทธิข้าราชการ สามารถทำการเบิกจ่ายได้นะคะในทางทันตกรรมหรือว่าอย่างที่2จะเป็นสิทธิประกันสังคมนะคะสำหรับผู้ประกันตนหรือว่าเป็นสิทธิบัตรทองของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรแต่สำหรับกรณีสิทธิบัตรทองเนี่ย ของโรงพยาบาลทันตกรรมเราจะดูแลเฉพาะคนไข้ใน6ตำบลนะคะที่เป็นในสิทธิบัตรทองโรงพยาบาลมน.แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ส่งตัวนอกเขตค่ะนอกเขต6ตำบลนี้ก็ขออนุญาตให้ท่านนำใบส่งตัวนะคะจากโรงพยาบาลที่เป็นต้นสังกัดนำมาให้กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทันตกรรมได้รับทราบด้วยนะคะเพื่อทำการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลหรือว่าประสานสิทธิ์ให้ท่านได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการชำระเงินเองค่ะหรือว่าไม่ได้มีสิทธิ์ครอบคลุมใดๆนะคะก็ทุกครั้งทันตแพทย์หรือว่าผู้ให้การรักษาเนี่ยจะทำการแจ้งนะคะว่าสำหรับวันนี้มีค่าใช้จ่ายอย่างไรนะคะแล้วก็ท่านสามารถ ตัดสินใจก่อนได้นะคะ ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะว่าท่านสะดวกมารับบริการเป็นในเวลาราชการอาจจะเป็นการเรียนการสอนให้กับนิสิตนะคะทั้งระดับปริญญาตรีและก็ปริญญาโท หรือว่าท่านสนใจที่จะให้ทันตแพทย์อาจารย์ที่เป็นเฉพาะทางนะคะช่วยดูแลท่านก็ได้แต่ถ้าท่านสะดวกในเวลานอกเวลาราชการนะคะอัตราค่ารักษาพยาบาลก็อาจจะสูงขึ้นกว่าในเวลาราชการนะคะแต่คุณหมอผู้ทำการตรวจจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นสำหรับท่านที่เข้ามาที่โรงพยาบาลทันตกรรมแล้วนะคะหลังจากที่รับทราบแผนการรักษาทางทันตกรรมรับทราบค่าใช้จ่ายเบื้องต้นแล้วก็ได้ ทำการรักษาจนเสร็จสิ้นเนี่ยก็มาถึงเรื่องของระบบการชำระเงินนะคะตอนนี้ในยุคที่เพเลสค่ะก็คือลดการสัมผัสธนบัตรนะคะในการที่มาทำการชำระเงินทางระบบการเงินของที่คณะเนี่ยก็พยายามเอื้ออำนวยความสะดวกให้มากที่สุดนะคะโดยที่ตอนนี้ระบบของผู้ประกันตนประกันสังคมนะคะจะเป็นการตัดระบบเงินผ่านระบบออนไลน์ไปเลยตามสิทธิ์ที่ประกันสังคมให้ทางทันตกรรม900 บาทต่อปีนะคะ ส่วนที่เป็นสิทธิข้าราชการ อันนี้ท่านยังต้องสำรองเงินจ่ายก่อนนะคะแล้วก็เอาใบเสร็จไปยื่นที่ต้นสังกัดนะคะส่วนที่เป็นสิทธิ์บัตรทองถ้าท่านมีสิทธิ์ที่เช็คตรวจสอบสิทธิ์แล้วการเงินก็จะทำการเรียกเก็บให้ท่านก็ไม่ต้องชำระเงินนะคะหรือว่าท่านไหนที่ต้องการจะชำระเงินผ่านบัตรเครดิตก็ได้ค่ะตอนนี้ทางโรงพยาบาลทันตกรรมมีเรื่องของการบริการผ่านทางบัตรเครดิตให้ท่านชำระเงินทางช่องทางนั้นด้วยนะคะ
ของคุณดุษณีวันนี้นะคะ คนไข้มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด 1,160 บาท สิทธิประกันสังคมคนไข้ใช้ได้ 900 บาทนะคะ ฉะนั้นวันนี้คนไข้มีส่วนเกินอยู่ที่ 260 บาทค่ะ ในส่วนของ 900 บาททางเราจะทำเบิกให้เลยอัตโนมัตินะคะ คนไข้ชำระส่วนเกินแค่ 260 บาทค่ะ อันนี้ใบเสร็จของคนไข้นะคะ ส่วนเกิน 260 บาท ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการคัดกรองนะคะเรื่องของการนัดหมายล่วงหน้านะคะการเลือกช่องทางการรักษาตามเวลาสะดวกที่เพิ่มมากขึ้นนะคะระบบการรักษาที่เราจะมีเรื่องของ เครื่องฟอกอากาศนะคะในห้องนะคะเรื่องของระบบชุดอุปกรณ์ต่างๆซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะทางโรงพยาบาลทันตกรรมเราได้รับการสนับสนุนนะคะจากหน่วยงานแล้วก็ ประชาชนนะคะที่ให้บริจาคอุปกรณ์อย่างเช่นแมสนะคะหรือว่าอุปกรณ์สำหรับที่เป็นชุด PPE นะคะ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายหรือว่าลักษณะของการที่มี บริจาคเงินเข้าเป็นมูลนิธินะคะของทางโรงพยาบาลทันตกรรมเพื่อช่วยเหลือสำหรับกลุ่มคนไข้ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการ ชำระเงินนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ได้เงินกองทุนอันนี้สำหรับช่วยเหลือคนไข้ด้วยนะคะเนาะ คราวนี้ในเรื่องของระบบการรักษาอย่างที่ได้อธิบายไปเนี่ยคราวนี้ถ้าท่านยังไม่สะดวก ที่จะมาที่โรงพยาบาลทันตกรรมค่ะ เราได้มีระบบเปิดเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะขอคำปรึกษาเป็นทางไกลช่องทางแรกนะคะท่านสามารถเข้าทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลทันตกรรมได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ขึ้นที่อยู่ให้นะคะเว็บไซต์ของโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะแล้วก็จะมีช่องทางเขียนว่าถามตอบปัญหาสุขภาพนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีทันตแพทย์นะคะเป็นผู้ตอบให้ กับอีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่2นะคะจะเป็นทางเพจนะคะใน Facebook ค่ะถ้าสามารถพิมพ์เข้าไปนะคะโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ ในนั้นจะมีข้อมูลทั้งเรื่องของสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพช่องปากนะคะเรื่องของการตอบคำถามนะคะคำถามที่มักพบบ่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปตอบหรือว่า ให้สำหรับประชาชนได้รับทราบกันนะคะหรือว่าท่านไหนที่ต้องการจะสอบถามอย่างเช่นไม่แน่ใจ ว่าเอ๊ะวันนี้โรงพยาบาลทันตกรรมเปิดหรือเปล่าหรือให้บริการหรือเปล่าหรือมีบริการอะไรบ้างเงี้ยค่ะท่านสามารถเข้าไปทางช่องทางออนไลน์ทั้ง2ช่องทางของเราได้นะคะเนาะสุดท้ายก็คือเราจะมีการเซตระบบค่ะเขาเรียกว่าระบบทันตกรรมทางไกลค่ะหรือว่า Teledentistry นะคะระบบทันตกรรมทางไกลเนี่ยตอนนี้เรา เปิดระยะแรกก่อนก็คือระบบเรื่องของการให้คำปรึกษาทางไกลค่ะโดยท่านสามารถเหมือนคล้ายๆวิดีโอคอลอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาแล้วก็สามารถนัดหมายกับทันตแพทย์เพื่อให้ทันตแพทย์เฉพาะทาง ให้คำปรึกษาท่านผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะแต่ถ้าในเรื่องของการ นัดติดตามอาการอันนี้แผนต่อไปนะคะอย่างเช่นการนัดติดตามอาการหลังผ่าฟันคุดหรือว่าหลังการรักษา หรือว่าเป็นเรื่องของการที่ให้คนไข้ประกอบกับการรักษาด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นส่งภาพถ่ายของท่านนะคะที่มีการปวดบวมหรือวัสดุอุดหรือว่ามีลักษณะของผิดปกติบริเวณใบหน้าอย่างเงี้ยส่งเข้ามาอันนี้ก็คือเป็นในระยะถัดไปที่เราจะเปิดระบบของ Teledentistry นะคะระบบทันตกรรมทางไกลที่เป็นใช้สำหรับการวินิจฉัยแล้วก็วางแผนการรักษานะคะดังนั้นในระยะแรกเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาก่อนนะคะในกรณีที่อยากจะพบทันตแพทย์ให้ทันตแพทย์ให้คำปรึกษากับท่านโดยตรงนะคะเนาะโดยที่ตัวท่านเองอาจจะสะดวกอยู่ที่บ้านหรือว่าโดยเฉพาะอย่างกลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มคนไข้ติดบ้านติดเตียงนะคะหรือคนไข้พิการที่ญาติหรือผู้ดูแล ไม่สามารถหรือไม่สะดวกในการที่จะพาคนไข้มาที่โรงพยาบาลทันตกรรมได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าเป็นระบบบริการนะคะเพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยได้เข้าถึงในระบบการรักษาได้นะคะในช่วงท้ายของรายการนะคะ อยากจะขอให้หมายเลขเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เตรียมพร้อมที่จะมาทำฟันที่โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะหรือว่าต้องการที่จะขอรับคำปรึกษาจากทันตแพทย์เฉพาะทางทุกสาขาของโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ 055 966 866 นะคะอันนี้เบอร์แรกนะคะ เบอร์ที่ 2 055 967 480 ค่ะท่านสามารถโทรติดต่อได้ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการนะคะแต่นอกเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ถึงแค่ 2 ทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์ถึงแค่ 5 โมงเย็นนะคะค่ะสามารถนัดหมายเพื่อรับการรักษาก่อนล่วงหน้าได้นะคะหรือว่าขอคำปรึกษาได้ทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ dentnu.ac.th หรือว่าทางเพจของโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ NU Dent Hospital ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Fun Talk รายการสาระที่นำความรู้แล้วก็สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ทุกๆท่านสามารถดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองและได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานอย่างดีที่สุดค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ